อืม มี เครื่องบดสับหญ้าแปดใบมีดใช่ไหมครับลุงนี่
นี่แปด
อันนี้แปดใบมีด
นี่แปดไปไหน
อ๋อครับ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 
อยู่ไหน
ข้างใน
ต้องมองข้างใน ต้องมองตรงปากวันนั้นนะ
มองไม่เห็นมี
เนี่ยปาก
อ๋อปากใบมีด
มาค่ายในนี้
แปดใบมีด ใส่เครื่อง
เนี่ย นี่ อยู่ในนี้
เครื่องอยู่ใบมีดอยู่ข้างใน
เนี่ยใบมีดกัน
อ๋อตัว
มันจะมุ่นอย่างเงี้ย
นี่มัน
จะงับอย่างเงี้ย แต่นี้ก็ถอด
เป็นตัวตัดมัน
ใช่
แปดนี่ยังละเอียดไม่แปดครับ
เนี่ยแปดยังหยาบ
ยังหยาบ
ถ้าแปดใบก็ละเอียดหน่อย
อันนี้สี่ใบไหมครับ
เนี่ยสี่ใบ
สี่ใบถ้าใส่แปดใบนี่ยังละเอียดเลย เครื่องนี้ก็จะเป็นนิสสันไหมอ่ะ เออ
แต่เรา
เครื่องราคาประมาณ140,000ใช่ไหมครับ
มันอึดดิ
เครื่อง140,000เครื่อง
ครบเลยเส้นซี่ต้อง ทำอะไรต่ออะไร
อ๋อเครื่องนี้140,000ครบเลยซื้อมาได้หมดเลยนี่
อันนี้เราไปซื้อที่เชียงกง
ครับ
เราได้แต่อันนี้มา
อ๋อเฉพาะ140,000เฉพาะตัวนี้เหรอไม่รวมเครื่องเหรอครับ
เครื่องด้วย
เครื่องด้วย
เครื่องนี้ซื้อทั้งห้า
ครับ
มาจากโรงงานก็มีอันนี้ก็ เรา
อ๋อมาจากโรงงานมี
ไม่มีเครื่องอย่างเดียว
ไม่มี เครื่องเราต้องมาติดตั้งเองครับครับผมครับ
เครื่องเราต้องมาติดตั้งเอง
โอ้เขาท่าแฮะตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับนี่
อย่างใช้ได้ ถึงปี ยังไม่นาน
ยังไม่ถึงปีเหรอครับ
ยังไม่นาน ของพ่อมันใจโมเล็ก
อ๋อ ครับครับผม
ตีต้องตัว
ของลุงเองก็มีวัวขุนด้วยใช่ไหม
มีแล้วมีทุกบ้านเลยเนี่ย
มีทุกบ้านเลยอ๋อครับครับ นู่ทีมงาน บดอัดแล้วก็เป็นกระสอบไฟในกระสอบถุงดำเหรอครับ
ทุ่งอีฟาโล
ถุงกิโลครับผม
อีฟา
ถุง25 โล มาสัมภาษณ์ลุง ธุรกิจบด หญ้าเนเปียครับ ถุง25 โลนะครับ
อีฟาโล
อ๋อ อืม เข้าท่าเหมือนกัน วันวันหนึ่งได้กี่ตันครับนี่
เดี๋ยว ประมาณ16 ถึง 18 ตัน
16 ถึง 18 ตันวันหนึ่ง เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
เยอะเยอะ
ยังไม่ได้กี่ตันครับอย่างน้อย
10ขึ้นแหละ
10ขึ้นครับ
เพราะว่าลูกคอกเยอะแล้วก็ชอบลูกคอก
อืม เข็นไปแล้วครับ เตรียมบดครับ พอมีตาช่างด้วย พร้อม เริ่มทำการบดแล้วนะครับ บดเสร็จแล้วก็จะใส่ถุงเอาไว้นะครับ กระสอบ 25 กิโลครับนี่ แต่ละกองก็จะมีเจ้าของนะครับนี่ เจ้าของที่คนที่ตัดครับ ใครตัดไว้ก็มากองเอาไว้ แล้วก็บดรวมเป็นถุงเอาไว้อย่างนี้นะครับ โอ้ทำเร็วแฮะ ไปดูใกล้ๆดีกว่า เครื่องบดเร็วอยู่นะครับ โอ้ กระสอบ25 โลนี่ครับชั่งด้วย แผนกใครก็แผนกใครครับ มีคน ทำแผนกยัดใส่เครื่องอีกคนหนึ่งก็ลองใส่ถุงครับ แล้วก็ยกใส่ ตาชั่งครับ แผนกมัด แล้วก็ทำกองครับ อันนี้ในกระสอบ 25 กิโลนะครับ หลังจากบดเสร็จแล้วใส่กระสอบ ถุงพลาสติกไว้ครับ เตรียมขนไปส่ง ให้วัวครับนี่ โอ้ฟ้าครึ้มด้วย
อยากมาเลย
รถก็ยังเท่นะนี่โอ้พวงมาลัย นี่มันรถไถเดินตามดัดแปลงนะพี่นะ เครื่องยันมาครับ รถแบบนี้นี่เหมาะลุยเข้าไปได้ทุกสถานที่เนาะ
ได้หมดฝนตกฟ้าร้องไปได้หมด
ฝนตกฟ้าร้อง
จะลมจะอะไรไปได้หมดอ่ะ
<laughs> พี่บอกฝนตกฟ้าร้องไปได้หมดติดลมไหมครับนี่
มันก็มีติดบ้างก็เจอก็ติดก็ต้องมีติดบ้างกัน
<laughs> มีติดบ้างเหมือนกัน แต่มันน่าจะเข็นขึ้นง่ายไหมอ่ะ
โอกาสน้อยที่มันจะติดที่จะกินมาได้
ยังไงนะ
โอกาสน้อยที่มันจะติด
โอกาสน้อยที่มันจะติดครับ โอ้มันก็สุดยอดแล้วเด แต่ไม่ได้ทำเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะเห็นบางคนเขาทำเป็นแบบอะไรนะ ทำเป็นสี่ล้อเลยแต่นี้มันเหมือนเราดัดแปลงเอาไอ้นั่นเนี่ยเนาะ นี่ครับ ยางจะแบนแล้วพี่ <laughs> ยางจะแบนแล้วเนี่ย ใส่ได้กี่ตันเนี่ย
ไปได้ตันหนึ่งครับ
โอ้ไปเที่ยวละตันเหรอ นี่มัน40กระสอบไหม40กระสอบก็คือตันหนึ่งครับครับ อ๋อไปแล้วครับใส่ได้ตันหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับใส่ได้ตันหนึ่ง มาแล้วจะสตาร์ทแล้ว
ลูกเด็กๆก็ไปตันครึ่ง
ใส่2 ตันได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกมันเยอะไป
มันจะเยอะไป มาครับสตาร์ทแล้วเอา บาทก็ บาทก็ ไปแล้วครับ โอ้ ปาแจ๋วแจ๋ว โอ้เข้าท่า ไปแล้ว ไปส่ง โอ้ไปใส่ ทอยไปใส่รถกระบะครับทอยไปใส่รถกระบะอีกทีหนึ่ง เพราะว่ารถกระบะมันลุยเข้ามาข้างในไม่ได้ไง นี่ครับ <coughs> วันนี้เขาตัดมาได้ประมาณสัก2 ไร่แหละครับเนี่ยครับคืออายุของหญ้าเนเปียก็ประมาณสัก3 เดือนครับจากที่สอบถามคุณลุงนะครับ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นี่ครับฝั่งนี้คือมันได้ประมาณเดือนหนึ่ง นี่ก็มันยัง ไม่สูงเต็มที่ครับ เราต้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับนี่ครับ มีสูบน้ำใส่ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวอีกประมาณสัก2 เดือนก็จะได้เวลาตัด อ๋อเข้าใจว่าเขาจะมาทอยใส่กระบะไม่ใช่ครับ เขาจะเอาไปส่งที่ฟาร์มวัวเลยครับนี่ เนี่ยกระบะนี้เป็นกระบะที่เขา พากันมาด้วยกันครับบรรทุกผู้โดยสารบรรทุก ทีมงานมาโอ้ลมแรงลมแรงขออภัยครับนี่ครับ ตอนนี้เขาก็จะเอาไปส่งที่ฟาร์มวัวนะครับเขาก็ไปนี่ครับฟาร์มวัวก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ อ้อมไปด้านหน้าของฟาร์มของคอกวัวตรงนี้ครับ เนี่ยดูเดี๋ยวพามาดูวัวนี่ครับวัวตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่คนละฟาร์มคนละเจ้ากันนะครับเนี่ยฟาร์มนี้ก็ คอกวัวนี้ก็ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับเนี่ยแถวนี้เขาเลี้ยงวัวขุน เขาหาวัวมาขุนกันครับสอบถามก็เขาบอกว่า ไปหาวัวมาจากอีสานบ้างจากทางเหนือตอนล่างบ้างครับ แล้วซื้อวัวมาแล้วก็มาขุนครับประมาณสัก4 เดือน 4 เดือน 5 เดือนเขาก็จะ มีพ่อค้ามาซื้อครับมาถามซื้อเนี่ยครับเดี๋ยวพามาดูวัวครับ มีวัวตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ เห็นได้ว่าตอนนี้มันวัวมันราคาลงครับ ถ้าเป็นตอนนั้นวัวราคาแพงๆนี่ โอ้หลายตังค์นะครับเนี่ย ตอนนี้สอบถามว่าวัวนั้น เหลือกิโลละ80 85ประมาณนี้ครับจากแต่ก่อนนี้เป็น100 กว่านะครับกิโล100 กว่าที่เขาชั่งขายนะครับ คือชั่งเป็นตัวนะครับชั่งกิโลนะ ตอนนี้ก็สอบถามจากไอ้ ผู้เลี้ยงเกษตรกรผู้เลี้ยงที่มีอาชีพขุนวัวขายก็บอกตอนนี้ก็ขาดทุนกันนะครับ ขาดทุนกันนะครับ เพราะว่าซื้อมาราคาแพงแล้วก็ตอนปล่อยออกแล้วก็รวมทั้งต้นทุนอาหารด้วยอะไรด้วย ก็ หลายท่านก็ ยอมแบกรับนะครับแบกรับภาระอยู่ตอนนี้ขาดทุนครับ ได้กำไรก็นิดหน่อยครับช่วงนี้มันไม่หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนนั้นราคาวัวมันดีมากครับ100 กว่านี้ก็ โอ้ต่างกันเยอะครับวัวตัวหนึ่งมันไม่ใช่10 โล 20 โลครับมัน เป็นร้อยหลายร้อยโลครับเนี่ยดูครับเดี๋ยวให้ดูครับ วัวสวยๆครับ ไม่เห็นเจ้าของวัวครับไม่เห็นเจ้าของฟาร์ม จะได้สัมภาษณ์ครับ นี่ครับ อันนี้คือธุรกิจที่เขาขุนวัวนะครับ อยู่ที่ สุพรรณบุรีนะครับอำเภอ หนองหญ้าไซครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเป็นขึ้นกับหนองหญ้าไซหรือว่าดอนเจดีนะครับ พื้นที่มัน ติดกันครับ ดูครับวัวหลายสิบตัวนะครับโน่นนะคอกที่อยู่ติดกัน มันหลายคอกนะครับ อยู่ติดกันตรงนี้นะครับ อันนี้หลังจากที่เขาตัดหญ้าเนเปียไปแล้วนะครับ พอวันรุ่งขึ้นเขาก็ เนี่ยท่านเจ้าของแปลงเจ้าของฟาร์มวัวใหญ่ที่นี่เลยนะครับนี่ฉีดเองเลยนะครับนี่ คุณลุงกับคุณป้าครับมาจัดการแปลงหญ้าด้วยตัวเองเลยครับ ทำการ ฉีด หญ้าฉีดฆ่าหญ้า ฉีดฆ่าหญ้าในแปลงหญ้าเนเปีย ผมเข้าใจ ถูกนะครับเนี่ยแต่ว่า เพื่อนๆเข้าใจตามที่ผมอธิบาย หรือว่าเล่าให้ฟังไหมครับอันนี้คือว่า ฉีดยาฆ่าหญ้ามันจะเป็นหญ้าอื่นที่ไม่ใช่หญ้าเนเปียครับที่มันขึ้นมาแล้วมันรกไงครับ ลุงเขาก็ทำการฉีด ไม่เอาไว้ครับหญ้าอื่นจะเอาไว้แต่หญ้าเนเปียครับ เนี่ยครับ โอ้ทำเองด้วยนะครับ ส่วนคุณป้านั้นยืนอยู่ตรงนู้นไกลๆอยู่นั่นครับ